อะไรไอเดียโดนเผา
เออมันมีคนเผาขยะหลังบ้านกูอะ
แค่นั้นเลยเดียวมึงไม่ได้กินไหมถ้ามึงไม่หายใจอ่ะแค่มึงไม่หายใจแค่นั้นเลย
ไม่หายใจเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยขยะ
กินมันกั้นหายใจจริงไหมมันตายแล้วว่าถึงว่า
เผาขยะหลังบ้านกูอะ
ผมตายเลย
เออเดี๋ยวรอไถรอไถ ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเฮ้ย
เฮ้ยดูนี่ไงคอนเทนต์กั้นหายใจจนเขาจะเลิกเผาขยะ
ไอ้เหี้ยก็หายใจเลย40 วิกูก็ตายแล้วมั้งนี่ ตีตีดิเพีย
ที่อุ้ยเห็นไวโอเซ็ต
ว่าแปลก
ไวโอแม่งเอาไอ้นี่มาว่ะพลังแฝง
ทางแผงนี่แข็งมาไหนเฮีย
เออ
เอ้ยมึงไม่กลับมาเคลียร์เรียนมึงนี่
เดี๋ยวกูยังนกกันด้วย
กลางสาม
โอ้ยมึงมัวแต่ตีนกอยู่นะ
กูปิงไอ้ควาย
โอ้ยโลแม่งเอาคีปเลนก
เอา
ู
กันละไปกันละไป
โลแม่งหัวดอจัด
ไม่ว่าเคลียร์กลางกูเอาเองหมดแล้วเนี่ย รอรอเอาไหมไอ้เนี่ย
โอ้กูปิงอะไรเนี่ยโอ้ชีวิตกู
ไอ้เหี้ย
ปะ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 ล่างล่างล่าง เพื่อนเขาแล้วน่ะ สวยตายสอง
ดูทากิโดนกูคุมเชิง กูคุมเชิงแล้ว
เอาไปไปก่อนไปก่อน
กูจนใช่ไหม
ไอ้การมึงเข้าหลังไถมาหน่อยดิ ไถมาหน่อยดิไถมาหน่อยดิงัดงัดไถมาดิเนี่ย
กายถ่ายไหมหมดกาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายเรียบร้อย
ที่กูเองช่อง ไอ้ไม่คิด
เอาเลยไถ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 เลาะไถสองไถสอง
โอ้ยยาไอ้ยี่เดถ่ายหาพ่อ
ไอ้แพ้ก็ทำให้
เอาดิค่ะดิเอ้ย
ไอ้เดียวแข็งเราแข็ง
อะไรกูไถมาให้สองตัว เอาไอ้กายตายเอาชิบหายใครฆ่าไอ้เหี้ยใครฆ่าล่ะเอา เอ้ยรอรอด้วยรอด้วย
โอ้เพื่อนจะเสือไปให้สวยๆแม่งเสียบเลยกู
จริงจริงจริง
เหี้ยเลยเลือดกูเหลือไม่ถึงข้อไอ้เหี้ย
กูบอกคิวก่อนกู แต่ยังเกลียด
เฮ้ยมันโดนเซ็ตยอ ล่างสามว่ะ มันเข้าลึกมันเข้าลึกมันเข้าลึกมันลึกมันลึกมันลึกเอาได้เอาได้มันลึกมันลึก
กูโดนกูโดน
เออเฮียอะไรมีรังสุด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นั่นเอง
ไม่มีฟิกว่ะถ้ามีฟิกเข้าหลังได้ไอ้กายมาเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
เอาเลยเอาเลย
กลางมาเลยกลางมาเลยเข้าหลังกาย
เอา เลย
ตาย เฮ้ย ตันแล้วตันแล้วตันแล้วเออ
เอาเลย
เอ้าโดนบังเนี่ย เออเอาตายไหมนะเอาเรียบร้อยมาไม่ทัน
เอาดีเอาดี
ไม่ได้มันหนีแล้ว เออตายไม่ได้แครี่เอา
ลำสู้มันยินลำ สู้มัน
ฟิกเกอร์ใส่
ตาย
อืมไม่ตายว่ะ มันไม่ไหวกับเรามันไม่ไหวกับเรา ไอ้กายตายไปเลนกลางเรียบร้อย มีฟิกตอนนี้รอมันโอ้โหเป็นสามตัวไม่เอาละไม่เอาละ
มีการมาขอ เรียบร้อยกูแตก
กูไถกูไถเอา
ไอเดนถ่ายเขาบ้างดิ
โอ้โหมันตายมันตายเกิดมันตายเกิดโอ้โห เอ้ย มวยมวยเคลียร์ได้ไหมนะมวย
อาร์ตี้ดิอาร์ตี้ถ่ายที่บ้างดิ
โอ้มวยทำอะไรเนี่ย โอ้ มวยกู เอ้ย ซอยเลยซอยเลยซอยเลยซอยสดเลยซอยสดเลยซอยสดเลย
โอ้ยรอคิดแค่เดียวได้ คุ้มไหมเนี่ย
เอ้ยปลาไหลเราโดนป่ะ เอ้ยลูกพี่ปลาไหลบอกตีดาร์กไป เฮ้ยไอ้นี่มันดักเอา สวยได้ดาร์กอยู่ได้ดาร์กอยู่ไม่เสียไม่เสีย ปลาไหลเราลอยป้อมแล้ว เอ้ยเอ้ยปลาไหลเราเอาแล้วปลาไหลเราเอาแล้ว
ไหลข้างไหลข้าง
เรียบร้อยปลาไหลเราตายครับป้อม มาไปเคลียร์ล่างไหม มวยเขมรระวังโดนฟิกใส่ตายนะ โอ้ยสองตัว
ใจเย็นไว้น้องใจเย็น
เดี๋ยวไปเจอ
ขอตัวดีๆใจเย็น
เฮ้ยเอาดิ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 
ปิดแล้วปิดแล้วเลย
เออ ไปแล้วกำลังไปกำลังไป สวยสวยสวยได้หมดได้หมดได้หมด
ไม่
ตาย ฮิวฮิวสักนิด หนึ่งเทนกับหนึ่งปลาไหล หนีละ เดี๋ยวเช็คให้เพื่อนเดี๋ยวเช็คให้เพื่อน เฮ้ยมันอยู่นี่วะ ปิดแล้วปิดแล้วเอาเลยเอาเลยกาวเลย เออเออ ได้ไหมน่ะสวย
ที่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้เบโอฟิกเบโอฟิกแล้ว รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ เอ้ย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 เอ้า
โอ้โหก็ แรงจังวะ
โคตรเลย ตัวตอนนี้หมดตัวตอนนี้หมด
เอ้า ตาย ตอนนี้ปลาไหลเรากำลังเริ่ม
ทุกที
เอ้ยปลาไหลเราตีป้อมสุด นักทำลายอสังหาริมทรัพย์ สวยสวยปลาไหลรอด เอ้ยโดนแทงไปแล้วเอ้ย ในสนิเราเปิดสนิเราเปิดสนิเราเปิด เจ็บหมดเจ็บ
มั่วมั่วมั่ว
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
โอ้โห เอาจบเลยจบเลยจบเลย เหลือใครวะ เหลือเรียวมะกับติมี่ มาแล้วปลาไหลเรามาแล้วปลาไหลเรามาแล้ว นักทำลายอสังหาริมทรัพย์
เออคนตีป้อมไปไหนวะ
นี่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 ไงคนตีป้อมนี่ไงคนตีป้อม สวย แล้วก็เป็นอีกชัยชนะ
แซ่บแซ่บ